ไหนปีกหมีอยู่ไหนปีก ไหนปีกของหมีอยู่ไหนคะ ไหนหมีมีปีกอยู่ตรงไหนนะ ถูกต้องค่ะ
ตา
ปีก ไหนกระโปรงหมีอยู่ไหน กระโปรงอยู่ไหนคะ
โอ
กระโปรงหมีอยู่ไหน
ฮะ
หึ
เอ มี
หนูรักหมีไหม รักหมีทำยังไงคะ รักหมีก่อนหมี ไหนรักหมีก่อนหมีดิ
มามา
เอ้าจะมาหม่ำหม่ำอะไร รักหมีก่อนหมี รักหมีก่อนหมีทำไง รักกันรักกัน หมีน่ารักไหมคะ หมีน่ารักไหมคะ
จ้า
ไม่แกะหรอกลูก อันนี้อะไร
มี
อันนี้อะไรเนี่ย อะไรคะ
เว
โบ ไหนดอกไม้หมี ดอกไม้อยู่ไหน ไม่ใช่ นี่ดอกไม้อยู่ตรงนี้ ไหนกระโปรงหมี กระโปรงสีอะไรคะ
อู
ชมพูเก่งมาก
อะ
กระโปรงคะนี่ไงกระโปรงสวยไหม
โบโบ
ของหนูก็กางเกง หนูไม่ได้กระโปรงหรอก กางเกง
โบ
ชมพูเหมือนกัน อ๋อ สีชมพูเหมือนกันเลย
มัม
ยิ้มหวานดิ
มัม
ยิ้มหวานดิ
มัมมัม
มามาไม่แล้วหนูจะแม่แม่เหรอคะ
อะ
จ๋าจ้า
จิตะ
<laughs>